โบ้เป็นอย่างนี้เต็มหม้อเลยเทแล้วเนาะ โอ้เบิ่งเอาเบิ่งเอาเป็นอีหยังจวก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 ลงทำไมลงทำไมลงทำไมโอ้ ลงทำไมลงทำไม โอ้จะพอจะแม่ โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้อง ต้มน่องงัวน่องงัวแม่เคยกินบ่ น่องงัวน่องงัวต้มน่องงัวใส่ใบมะขามอ่อนใส่ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ขิงใส่ข่าโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา ลืมใส่ข้าวมิ้นเนาะที่แน่ๆใส่ถาดดาวเทียม โอ้ยหิมาพี่น้องต้มน่องงัวน่องบักไงน่องนึงเนี่ยต้มหมดเลยน่องบักไงแล้วนี่กองเข่า กองข้าวน้อยค่ะแม่โบยหิมาบัดที่นี่พี่น้อง พี่น้องมากินต้มน่องงัวน้ำยายชมพู ปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปี มันเสียเสียมันหนีพระสัตว์เต็มเลยโบพี่น้องมากินน่องงัวน้ำกันต้มน่องงัวต้มเองนั่นนี่น่องหนึ่งน่องง่ายๆหน่อยเฮ็ดเองต้มหมดเลยเลือดใช่ไหมแต่ได้เต็มหม้อปูนี่อีปีกันปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนี่อีปีอีปีอีปี จ้าเอ๋พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันนะจ้าข่อยก็สบายดีข่อยก็อีกออกกันนี่ ข่อยก็สบายดีอยู่หิมะหิมะมากินน้ำกันบัดที่นี่มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันเฮียซะเนาะออกมาโซยออกมาโซย มาโซยต้มน่องงัวกับยายชมพู มีไข่สามันยังไงเลย ไข่สาต้มน่องงัว โบยเชียเท่านี้แต่พี่น้องสุขูสู้คนสิกินเหลียบ่ล่ะคือหลายแค่โบเลยสมันกันเลย อ่า เฮ้ท้องยาวนิ้ว นี่เปิดพระอบพบข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวก่อนหนึ่งสุกใหม่ๆอันนี้ก็เฮ็ดสุกใหม่ๆมันสีห่อนมันสิกินได้บ่น้อบ่เนาะ ย่านมันตกสิเห็นบ่ ตกมันนี่บ่ได้กินเลยเลยบอกให้ เปิดพระอบพบข้าวเหนีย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 วคนละเต็มกอง เต็มกองกองหมู่บ้านนี่กินข้าวหลายไง ชอบกินข้าวเหนียวนะเธอ ข้าวเจ้าฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นานๆกินทีแต่ข้าวเหนียวเนี่ยฉันกินทุกวันเลยนะเธอนะ ปั้นเข่านี่ตีหัวหมาตายเลย <laughs> เป่าคาถามหานิยมแฟนคลับหักแฟนคลับหลงหลงมหายายสปูลหาทางออกบ่บอกเพียงมืออื่นขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยสาธุเพียง <laughs> มันเรียนที่เท่าไหร่มันเรียนที่สิบห้าบ่มันอาทิตย์เนาะ เฮ้ยบ่แม่นแม่มันเรียนที่สามสิบเอ็ด มันอาทิตย์ วันนี้มืออื่นกับสีวันที่หนึ่งกับสีเลขออกเนาะบ่เลยสมัยแต่เลยมืออื่นเป็นความหวังของทุกๆคน <laughs> ก็ให้ถูกเลขถูกหวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาบ่มาให้มาบัดทีนี้มันลุยน่องงัว อันดับแรกคิดจังไหนก่อนเนาะบาททีนี้ เอานี่ออกกันเนาะนี่ นี่เห็นปะ โอ้แม่จ๋านี่ไหม เพิ่นเอิ้นนี่หยังก่อนล่ะนี่อ่า กระเทียมมันมันเป็นกระเทียมอันเอิ้นหยังเนาะบาททีนี้เอิ้นอันนั่นล่ะ ตะไคร้เนี่ยตะไคร้ ตะไคร้นอกจากเรามีใบมะกรูดพอใบมะกรูดก็ออกมา ใบมะกรูดอะ ไม่เอาออกมาเลยใบมะกรูดนะ โบ้ยหน่อย อืมแซ่บ รสจะไม่แต่เนี่ยน่องวัวนะเธอ คนน่ะโอ้โห โอ้ ขึ้นใหญ่ยาวแต่พี่อาย อืม มันห่อนกินมาได้ดินี่ น่องงัวน่องงัวเคยกินมาน่องงัวเฮ็ดเองได้นี่ คันซื้อมันกินกับว่าซื้อดอกเพราะว่าญาติเพิ่นเฮ็ดมาสะอาดไงเขาเฮ็ดเองเขาเฮ็ดสะอาดล้างอย่างดีล้างสามชั่วโมง เออพี่น้องล้างล้างสามชั่วโมงโอ้คนละเงิน ย่านบ่สะอาด อืม ไม่แห้งท้องยาวนิ้ว แซ่บอืม อืม แซ่บน้อง อ่า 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 สูบบ่ขึ้น ให้หยอกพวกเจ้าสิน้องไอ้พวกเจ้าตกใจไอ้พวกหัวใจวายเลยพี่น้อง อ่า โอ้ อันไหนนี่ไหม มันเผ็ดไหม ใส่นั่นใส่พริกขัว ขัวเป็นหน่วย ขัวเป็นหน่วยแบบที่นี่มันนี่เอามาทุบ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 โบเลยสมัยตอนนี้อันใหญ่โพดมันสิเข้าปากก็ได้เอามาทุบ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 บัดนี้ เผ็ดบัดที่นี่พุ่นน่ะโอ้พี่น้องอันใหญ่ค่ะ อันเปลี่ยนหลังคาที่เงี้ยพุ่นน่ะ อืม อ๋อ อืมบางครั้งก็จะเล่นมันงืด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 ในปากพี่น้องเอออืมมันแซ่บอืม มันไข่ตาอ่อนอ่อนอ่อนอืมไข่ตามาได้หนึ่ง ปาดทีเดียวให้มันเย็นก่อนละจะก็ใส่ปากโอ้ยอ่อนอ่อนพุ่นน่ะ อ่อนแห้ง โอ้พี่น้อง เขากินมาพวกเจ้า โอ้ ต้มไส้นั่นไหม ต้มไส้ใบมะขามอ่อน อืม อ่า อ่า อืม แซ่บ อ่า อ่า อ่าแซ่บ อืม มันเลิศนะ ตักมาขึ้น ใส่หอมบัว อืมหรอ ตินไงตินหลวง ไข่สาม กินให้น้อยๆไปก่อน อันนี้ที่มาสั่งแบบเป็นห้อน ไข่สาม อืม เลิศ เช็ดเองเลยนี่ มันแซ่บ อืม เลิศ โอ้ ไข่สามไหม โอ้ โอ้ พริกพริกมันห้อนเนี่ยนี่ ให้มันเย็นก่อนให้มันเย็นก่อน